สวัสดีครับพี่พี่น้องๆตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดหาดนางคอยที่จังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้เรามากับเพื่อนๆนะครับผม วันนี้เราจะมาเดินหาของข้างหาดนี่ครับที่พวกเราจะหากันนะครับมันคืออะไรนะครับ มันจะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาหากันนะครับ ว่าของที่เราจะเดินหานี่มันเป็นอะไรนะครับ ครับ เรามาตามมาเลยครับ นี่คือเบ็ดนะครับ เบ็ดนี่นะครับ เพื่อนๆถ้าเราเจอที่ไหนแล้วก็เก็บนะครับ เอาไปเก็บไว้ที่เรือนี่ มันอันตราย อย่างนี้ก็อันตรายนะครับเพื่อนๆ เก็บขึ้นไป ฝาเบียร์นี่ถ้าถ้ามีคนลงเล่นน้ำ อาจจะทำอันตรายต่อคนได้ ขยะนะครับ ไม่สมควรนะครับ ทำให้สัตว์น้ำต้องตายนะครับ นี่เรามาเก็บขยะเราก็เดินมาสักระยะหนึ่งแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าครับ เพราะว่ามันสุดตรงนี้นะครับผม คือสิ่งที่เราได้ก็คือมีขยะอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค นี่นะครับของที่ได้มา จากขอบชายหาดนางคอยนะครับ เราต้องปลูกจิตสำนึก ให้กับเยาวชนนะครับ ว่าขยะเป็นพิษนะครับ ต่อมนุษย์และสัตว์นะครับ ทำให้ระบบนิเวศเสียนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครมาเที่ยวก็ช่วยๆกันเก็บบ้าง นี่ผมก็จะเก็บไปทิ้งถังขยะนะครับ
Okay.
ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่อง กระป๋องทศกัณฐ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ